ครับผมมีเคสจะมาเล่าจะเป็นเคสใดนั้นก็ติดตาม ก็จะเป็นเรื่องของ สัญญาของหน่วยงานนะครับ ที่เราพบ เห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ของการที่อาจจะเป็นของสัญญาเก่า นะที่มีเรื่องของการกำหนดอนุญาโตตุลาการไว้ แต่พอ ปฏิบัติจริงท่านผู้ฟังครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ค่าดำเนินการในชั้นอนุญาโตตุลาการนั้น มันมีค่าใช้จ่ายที่ ค่อนข้างที่จะ เยอะ เป็นภาระต่อหน่วยและก็เป็นภาระต่อเรื่องของการเงินการคลังของ หน่วยงานด้วยเช่นเดียวกัน จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามคลิปของผมกันแล้วกันแต่วันนี้ขออนุญาตทานข้าวมื้อเช้าก่อนนะครับ ก็ ท่านใดจะไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะฮะเป็นการนำอาหารมารวมกันแล้วก็แปรรูปแล้วก็ กินได้ หลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ